ข้อสอบทุกวิชาของภาคการศึกษานี้
อืม
มาค่ะ กินข้าวแลงนำกันค่ะ แจ่วพริกหยวก แจ่วพริกอ่อน ทอดไข่ ต้มผักนะคะ มาเด้อมาเด้อ มาเด้ออาหารบ้านๆว่าบ่เป็นนะคะ มีอันใดก็กินอันนั้นล่ะบ้านเฮา นะใส่น้ำปลาร้าขวดแจ่วแมงดาค่ะเพื่อนๆค่ะ ยินดีนะคะ ยินดี ต้อนรับเข้าสู่บ้านดุษณีสปาชาแนลค่ะ มากินข้าวแลงนำกัน แต่พี่ดุษณีอยากกินข้าวสวย ร้อนๆ ข้าวนึ่งก็มีค่ะ กินข้าวร้อนๆดีกว่านะคะแจ่วแมงดาค่ะ วันนี้ไม่ได้ไปสอยสะเดา ไม่ต้องกินละสะเดา มาค่ะมาแซ่บก็กินบ่แซ่บก็กิน เก็บพริกอ่อนที่สุด เลือกเอาลูกพริกอ่อนที่สุดที่มันเผ็ดน้อยที่สุดแล้วมาตำ คั่วตำก็จะใส่แมงดา ใส่มะเขือเทศ คั่วให้สุก แจ่วบองก็บ่แม่นเป็นแจ่ว บ้านๆบีบมะนาวนิดนิดนึงแล้วก็มีต้มผักกาด ต้มกะหล่ำ ก็หน่อไม้นึ่ง มาต้มใหม่ ลวก คงสิแซ่บอยู่ดอกเนาะ มาเด้อมาเด้อ จอดไว้ก่อนเด้อสาวๆสองสาวเมามอย จอดไว้ก่อนกินข้าวแลงก่อน สวัสดีมีความสุขอีกรอบหนึ่งนะคะเพื่อนๆค่ะ ท่าทางจะไม่ขึ้นหรอกวันนี้ขี้ข้านหลาย ไปแอบฟัง ช่องฝั่งกะนู้นฝั่งกะนี้ก็กดไลค์กดแชร์แล้วฝั่งขนู้นก็แอบให้เขาได้แค่กด ให้เขาได้ยอดวิวเนาะก็ไม่เป็นไรฝั่งไหนๆก็ฝั่งเดียวกันฝั่ง <coughs> รักกันไว้ดีกว่าชังกัน เรื่องที่มันผ่านมาแล้วก็เป็นเรื่องของผู้ใหญ่ต่อไปนี้ก็เป็นเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่น น้องๆก็ได้โทรมาถามเด้อถ้าน้องอสูรฟ้าฟัง แม่ดุษณีอยู่ตอนนี้ก็เคลียร์เคลียร์ซะนะ เคลียร์เคลียร์ซะนะแล้วก็ออกมาพูด ที่มันถูกต้องที่มันหายข้องใจก็น้องก็ออกมาเคลียร์ หวังอย่างยิ่งว่า นะน้องก็ไม่นิ่งดูดายหรอก ยังไงก็เราก็มาด้วยกัน เป็นกำลังแรงใจให้นะครับ เท่มงคลฟ้า อีแม่ก็รู้สึกว่าซึมๆเหมือนกันแหละ ตื่นอกตกใจแหละเย็นนี้อ้าวขอเว้นไว้ก่อน เอาไว้พรุ่งนี้ก็แล้วกันยาวไปเลยสิบเอ็ดโมงเช้านะคะ สิบเอ็ดโมงสิบเอ็ดโมงเจอกันค่ะ ไม่มีอะไรเอิ้นกินข้าวแลงซื่อๆดอกบ่มีหยังอีกคือเก่า แจ่วแมงดา พริกอ่อน ทอดไข่ ต้มผัก โอเคเนาะค่ะเนาะ แค่นี้ก็แซ่บแล้ว มามามา